ตอนนี้คุณพ่อน้องมงคลนะครับ ก็มารับรถ ให้ลูกชายนะครับ แยกเป็นห้าดอกกับเก้าดอกนะครับ แยกเป็นห้าดอกกับเก้าดอก ครับ แล้วก็ห้าดอกเนี่ยจะอยู่ฝั่งขวานะครับ ส่วนเก้าดอกจะอยู่ฝั่งซ้าย แบ่งกันไหว้ครับ ขึ้น
สามคนเลยลูก
อ่าไม่ครับ แบ่งเป็นแค่ห้าดอกกับเก้าครับ แล้วที่เหลือก็ไม่มีธูปก็ไม่เป็นไรก็ไปไหว้ด้วยกัน ไม่ต้องถอดรองเท้านะครับ ใส่ขึ้นไปเลย ครับผม อันนี้ห้าดอกใช่ไหมครับห้าดอกขวา เก้าดอกด้านซ้ายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปที่รถเลยนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันที่รถครับ โอเคครับผมมาพร้อมแล้ว เดี๋ยวมองกล้องนะครับ มองกล้องนะครับหนึ่งสองสามกดไลค์ให้นิดนึงแบบนี้โอเคครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองนะครับหนึ่งนะ
รถแบบ
เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยครับผมใครจะเป็นคนไหว้เอ่ย เป็นตัวแทนของน้องนะครับ เป็นพระในบ้าน เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยครับ
เป็นเนระบายละ
ได้ครับ
หนักบ่พอ
เข้าไปนั่งเลยครับผม
อ่า
เสร็จแล้วที่เป็นช่อครับ ที่เป็นพวงก็เอาแขวนตรงนี้ได้เลยครับ อืม แล้วก็ที่เป็นช่อก็วางไปข้างหน้าได้เลยครับ เดี๋ยวผมขอพานนะครับ คุณแม่เอารูปออกนะ
ใหญ่ใบเป็นงามเลย
โอเค
บ่ตั้งนี่บ่บ่จ้ะ
เอาวางไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ จะได้ไม่กีดมาก
มันก็งามก็ใช่กัน
เดี๋ยว
ที่ใดใบ
คัน ที่ขับเนี่ยคันที่คุณพ่อขับเนี่ยเป็นตัวเกียร์ธรรมดาถูกต้องไหมครับ
อืม
คันที่คันที่เคยใช้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดาไหมครับ
อันอยู่บ้านนะ
ใช่ใช่ครับ แล้วเป็นเกียร์กี่เกียร์ครับห้าเกียร์หรือว่า
ห้าเกียร์
เป็นห้าเกียร์โอเคเดี๋ยวผมแนะนำเรื่องเกียร์รถนิดหนึ่งผมแนะนำการใช้รถอีกแป๊บหนึ่งก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยวนั่งเลยครับนั่งเลย
มันหลายเกียร์แท้มัน
<laughs>
มันสบายแล้วเนาะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมแนะนำไล่ให้ทีละอย่างครับ ก็คือถ้าตัวนี้นะครับนี่ก็จะเป็นตัวล็อกประตูนะครับ ล็อกประตูปลดล็อกประตู
เอาจังไดบ่หัน
ครับ ตัวนี้ก็คือล็อกกระจก
หมุนหมุนบ่หรือจังได
ครับ ถ้าต้องการปรับกระจกมองข้างก็หมุนขวาหรือหมุนซ้ายแล้วก็โยกแบบนี้ได้เลย ถ้าสมมุติจะปรับฝั่งขวานะครับ ก็หมุนมาขวาแล้วก็โยกเอาแบบนี้ ครับ พอได้ระดับเสร็จแล้วก็ เอาไว้ตรงกลางคืน ครับ อันนี้ก็กระจกไฟฟ้าครับ ขึ้นลงฝั่งผู้ขับขี่ฝั่งผู้โดยสารตอนหลัง นะครับ แล้วก็ตัวนี้ปรับระดับไฟนะ ถ้าสมมุติว่า มีบรรทุกแล้วหน้ามันเชิดขึ้นอย่างเงี้ยไฟมันสูงก็ปรับตัวนี้ครับนี่ นี่ มันก็จะลง เนาะ ตัวนี้น้ำมันนะครับตัวนี้ฝากระโปรงน้ำมันนะครับเติมน้ำมันเนี่ยได้ทั้งหมดเลยที่เป็นดีเซลเติมได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวก็จะอยู่เหมือนเดิมอยู่ตำแหน่งนี้แต่ทีเนี้ยมันจะต่างกันนิดนึงก็คือรุ่นใหม่เนี่ย ถ้าเราแตะเบาๆแบบเนี้ย ไฟเลี้ยวจะกระพริบสามครั้งมันเป็นไฟเปลี่ยนเลนครับเดี๋ยวจะเวลาไปโดนก็คือถ้าสมมติไปโดนมันไม่ตั้งใจก็คือไม่ต้องไปทำอะไรเลยเดี๋ยวเขาหยุดเองแต่ถ้าจะเปิดไฟเลี้ยวก็คือเอาให้สุด ครับ เหมือนเดิม
การไปหาเกียร์ต่อมือเนี่ยมันเป็นกดลง ไม่เคยขับของเขาอยู่นะเออ
นิสสันกับฟอร์ดนิสสันกับฟอร์ดมันสิคนละอย่าง
เออมันกดลงแล้วก็
ต้อง
ครับ
มาเออ
มันต้องกดลง
แต่อันนี้จะแยกกันชัดเจนเลยแล้วทีนี้อย่าลืมผมไลน์ไปแจ้งน้องแล้วแหละว่ารถอ่ะต้องเอาเข้าเช็คทุกหกเดือนหรือว่าหมื่นกิโลแล้วก็ยางเนี่ยต้องสลับทุกหมื่นกิโลนะครับแต่ทีเนี้ยก็คือผมก็เตือนคุณแจ้งคุณพ่อไว้อีกทีหนึ่ง นะครับจะได้ไม่ลืม เนาะแล้วก็ตัวเครื่องมือนะครับเครื่องมือเนี่ยมันจะอยู่ด้านหลัง ของฝั่งผู้โดยสารนะครับจะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวให้ดู นะครับอันนี้เป็นชุดอุปกรณ์เดิมนะครับ นี่ มันจะสามารถพับแบบนี้ได้ นู่นเห็นไหมครับนู่น
เฮ้ยโอ้โอ้ดึงไงนั่น
ใช่ครับนู่นเห็นเห็นไหมครับนู่น นู่น
อ๋อเห็นเลย
จะมีแม่แรงกับตัวเครื่องมือถอด ครับ
อ๋ออันนี้อุปกรณ์อะไร
อาจจะเป็นพวกชุดสาแหลกเดิมครับ
อ๋อตัวนี้
คือน้องสั่งโหลดครับ
ดีแล้วดีแล้ว
ชุดเดิมก็เลยก็ถอดถอดไปให้ลูกค้าใช่ครับ
ของของชุดเดิมเขา ดีแล้วดีแล้ว ก็ได้
นั่นแหละ
ฮะนะ อันเออแล้วทำอันนี้หน่อยระบบยางก็เติมลมยังไง
ถ้าตัวยางปกติเนี่ย
เออไม่ไม่ไม่นั่งนะแบบเพิ่งบรรทุกธรรมดา
เอาธรรมดาถ้าธรรมดาคือถ้าขับขี่ธรรมดาเลยเอาสักสามสิบสาม สามสิบสองก็ได้ ครับ แต่ถ้าบรรทุกก็ค่อยเพิ่มเอาครับแต่นี้ก็ เติมให้มาตรฐานแล้วแหละครับสามสิบสาม
บรรทุกกับ บรรทุกกับธรรมดานี่แหล้วบก นี่แหละ
ครับนั่นแหละ
เดี๋ยวใส่ไปแบบติดมือมันก็จะคิดเออ
ไม่ที่ที่บอกไว้อะเดี๋ยวบางทีมือไปโดนโดยไม่ตั้งใจนะครับแล้วก็ทำไมประตูเปิดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยโอเคก็เดี๋ยว เก้าอ่าสิบโมงเก้านาทีก็บีบแต่สามครั้งแล้วก็ออกได้เลยอันนี้ก็จะเป็นพวกสมุดรับประกันแล้วก็ใบเสร็จ
นี่นี่ นี่หมด
ครับ ดูนาฬิกาดูตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยดูตรง เนี่ยดูตรงหน้าจอกลางอะครับก็จะมีนาฬิกาตัวเนี้ย เนี่ยคุณพ่อดูตรงเนี้ย ครับก็สิบโมงเก้านาทีก็ออกเลย
ไม่ใช่ไฟมาเขาอยู่จังใดล่ะ
ไฟหมากนู่นไฟหมาก ไฟหมากอยู่ด้านบน นี่ไฟหมาก
ไฟ โอ้กดกดกดตัวนี้เนาะ
ครับ
อัน ระบบเอดิ ข้างในระบบแอร์
ตัวแอร์ใช่ไหมครับ
ครับ
ตัวแอร์เนี่ยก็คือตัวนี้ นี่ เปิดพัดลมแอร์ ปรับทิศทางแอร์ นี่พ่อกระบุนได้เลยนะครับ
อืม
แล้วก็ตัวเนี้ยความเย็นชอบเย็นมากเย็นน้อย เนาะแล้วก็ตัวเนี้ยเวลาเปิดดูตัวนี้ด้วยนะครับว่า เขาขึ้นไฟสีขาวแบบนี้ไหมถ้าเขาไม่ขึ้นเนี่ย แสดงว่าออกแต่ลม บางทีเราไปซื้อของตลกตลาดเด็กน้อยไป ถูกปุ่มอย่างเงี้ยครับอ่าไฟมันหาย บางทีเอารถไปล้างคาแคร์บางทีเขาเช็ดให้อย่างเงี้ยครับ ก็จะประมาณนี้ กี่โมงแล้วครับเนี่ย
เจ็ดนาที
เจ็ดนาที
เดี๋ยวนี้โจอืม
ถ้าตัวจอตัวเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราจะ เชื่อมต่อพวกบลูทูธอะไรอย่างเงี้ยครับนี่มันก็จะมีการตั้งค่าตรงเนี้ย นี่แล้วก็มาเลือกบลูทูธนะครับ แล้วก็มาเพิ่มอุปกรณ์
เอ
ค้นหาอุปกรณ์
เปิดวิทยุนะ
ถ้าวิทยุเนี่ยเราสามารถเลือกได้จากตัวนี้เลย ครับเนี่ยเรากดเอาตัวนี้เลยเนี่ย
ธรรมสร้างจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม
เนี่ย
เทบ่ละ
เอ็มคอท เรดิโอโกกรีน
หาคลื่นวิทยุเพิ่มเสียงลดเสียงหาคลื่นวิทยุกับตัวนี้ได้หมดเลย
ขัดใส่เขาใส่โทรศัพท์ใส่ข้างนี้
ใช่ครับ เดี๋ยวปิดไว้ก่อน ครับผมแล้วก้าวออกเลยนะก้าวออกเลยคุณแม่เชิญเลยครับผมเดี๋ยวผมปิดประตูให้ นั่งเลยครับคาดเข็มขัดด้วยนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ โอเค ได้ยังครับเปิดได้ยัง